สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 25 อย่ากลัวความสยดสยองที่มาถึงฉับพลัน หรือกลัวความย่อยยับที่มาถึงคนอธรรม ในตอนนี้พูดถึงใคร ถ้าเราดูบริบทติดกันนะครับ ในข้อที่ 26 บอกว่า ในตอนนี้เนี่ยพูดถึงคนที่วางใจในพระเจ้า คนที่วางใจในพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าถ้าท่านวางใจในพระเจ้า ท่านไม่ต้องกลัวความสยดสยองที่มาถึงฉับพลัน หรือความย่อยยับที่มาถึงคนอธรรม ความสยดสยองและความย่อยยับจะมาถึงคนชั่วอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อภัยพิบัติมาถึงคนชั่วร้าย หากเราเดินอยู่ในทางชอบธรรม เดินอยู่ในความยำเกรงพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้เตือนว่าเราไม่ต้องตกใจกลัว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าภัยนั้นไม่ใช่สำหรับเรา ตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของดาเนียลแล้วก็เพื่อนทั้ง3คนชักรักเมชักและเอเบดเนโก ตอนที่คนอิสราเอลทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า เอาลูกของตัวเองไปเผาบูชายัญรูปเคารพ กดขี่ข่มเหงคนยากจน ทำการฆาตกรรม ทำสิ่งชั่วร้ายต่างๆมากมาย และแล้วภัยพิบัติก็มาถึงความสยดสยองก็มาถึง บาบิโลนบุกมาแล้วก็ทำลายฆ่าคนมากมาย ทำลายบ้านเมืองเสียสิ้น ทำลายพระวิหารของพระเจ้า จับคนไปเป็นเชลย นี่คือความย่อยยับและความสยดสยองที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าสำหรับดาเนียลชักรักเมชักเอเบดเนโก พวกเขาถูกจับไปด้วย แต่การถูกจับไปของเขานั้นไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่จับไปเพื่อจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในบาบิโลน ดังนั้นเมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้น ไม่ต้องตกใจหากเราดำเนินในความยำเกรงพระเจ้า แต่หากเราไม่ยำเกรงพระเจ้า และหากเราไม่ไว้วางใจในพระเจ้า จงรีบตกใจเถิด ไม่ใช่ตกใจเพราะเหตุร้าย แต่ตกใจเพราะว่า เอ๊ะ ทำไมฉันไม่วางใจในพระเจ้า ทำไมฉันไม่ยำเกรงพระเจ้า ฉันต้องรีบกลับใจใหม่เสียแล้ว คนชั่วร้ายจะพินาศอย่างฉับพลัน แต่คนชอบธรรมนั้นทุกสิ่งที่ร้ายจะกลับกลายเป็นดี คนที่วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัย พระเจ้าจะปกป้องเขา เพราะเขาไว้วางใจในพระองค์ และพระองค์ไม่ปล่อยให้คนที่ไว้วางใจในพระองค์ต้องผิดหวังในพระองค์ ในสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 26 เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นความไว้วางใจของเจ้า และจะทรงปกป้องเท้าของเจ้าจากการถูกจับ การวางใจในพระเจ้าจะทำให้เรารอดพ้นจากความหวาดผวาและการถูกจับหรือติดกับดัก ผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัย ผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะพ้นความกลัว พ้นจากความวิตกกังวล ข้อนี้ต่อเนื่องมาจากข้อที่ 25 ข้อที่ 15 บอกว่า โอ้ ไม่ต้องกลัวความสยดสยองเลย ไม่ต้องกลัวความพินาศที่เกิดขึ้นกับคนอธรรมเลย ขอเพียงอย่างเดียว ขอให้ท่านไว้วางใจในพระเจ้า ท่านจะพบการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้า พบการปกป้องซึ่งมาจากพระเจ้า ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ท่านก็จะปลอดภัยอยู่ดี ท่านก็จะพ้นจากสิ่งที่คนทั้งหลายหวาดกลัวอยู่ดี คนที่วางใจในพระเจ้าจะรอดพ้นจากกับดักแห่งความหวาดกลัว และกับดักที่ทำลายชีวิตของคน แต่คนที่วางใจในสิ่งอื่นจะติดกับดักนั้น บางคนวางใจในเงินทอง เขาพยายามหาเงินทองเพื่อที่จะแก้ปัญหาในชีวิตของเขา แล้วก็ติดกับดักของเงินทองนั้น บางคนติดกับดักของการประสบความสำเร็จการมีชื่อเสียง เขาคิดว่าถ้าเขามีชื่อเสียงเนี่ยเขาคงจะมั่นคง เขาคงจะใครๆก็จะรักเขาจะปกป้องเขาช่วยเขาแน่ๆเลย เขาก็เลยพยายามอยากมีชื่อเสียงเพื่อคนจะได้รักเขาเยอะๆ แล้วก็ติดกับดักสิ่งเหล่านั้น แล้วก็อาการของคนที่ติดกับดักก็คือว่าในที่สุดจะเต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัว แต่ตรงกันข้ามสำหรับคนที่ไว้วางใจในพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกชัดเจน เขาจะปลอดภัยพ้นจากความหวาดกลัว และพ้นจากความกังวล วันนี้ตัวหนึ่งที่จะสามารถเช็คชีวิตของเราได้ว่าวันนี้เราวางใจในพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า ก็คือตรวจสอบดูความหวาดกลัวและความวิตกกังวลในชีวิตของเรา เราไม่สามารถวางใจพระเจ้าแบบกลัวๆได้เป็นไปไม่ได้ คนที่มีความไว้วางใจในพระเจ้า เขาจะพ้นจากความหวาดกลัวพ้นจากกับดักแห่งความวิตกกังวลกับดักแห่งความกลัวนั้น วันนี้หากความวิตกกังวลกำลังเกาะกินหัวใจของเรา ความกังวลกำลังกดดันโจมตีหัวใจของเรา สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ไล่ความกังวลนั้น แต่เป็นการกลับมาหาพระเจ้าขอโทษพระองค์ที่หนูไม่วางใจในพระองค์ ผมไม่วางใจในพระองค์ ผมไม่คิดว่าพระองค์จะช่วยผมให้รอดปลอดภัยได้ ผมขอโทษพระองค์ ขอยกโทษ ขอไว้วางใจในพระองค์ และเมื่อใดก็ตามที่ความวางใจในพระเจ้าเข้ามาในหัวใจ ความหวาดกลัวความวิตกกังวลจะรีบบินหนีออกไปทางหน้าต่าง เพราะว่าหัวใจของเราถูกเติมเต็มด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า